สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะไปขับเจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเรากันนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าจากคลิปที่แล้วที่เราขับไปในเวอร์ชั่นของสีแปลกแล้วก็ท่อดังนะครับแต่อันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นสีปกติแล้วก็ท่อหนูแบบไม่ดังมากนะเพื่อนๆก็คือเดี๋ยวไปขับกับเพื่อนก็เรียกว่าเราขับ warm warm บรรยากาศยามเย็นให้ดูแล้วนะครับขับให้ดูแล้วกันเพราะว่านะ นานๆจะได้ไปขับรถนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยววันนี้เราก็ ลองดูสักหน่อยผมไม่รู้ว่า จี พี เอส GoPro เนี่ยจะขึ้นหรือเปล่านะครับก็ภาวนาให้ จี พี เอส GoPro ขึ้นแล้วกัน ก็รถผมมีปัญหานะครับเพื่อนๆคลัตช์มันลื่นว่ะไปทำมาโอ้โหเซ็งเลยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่ครับ นี่แต่สตาร์ทง่ายนะครับเพื่อนๆไป ไปครับ Let it go Let it go It take my home to the hole ผมบอกเลยนะครับว่าบิดเนี่ยเป็นบินนะครับบินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบินให้ดู เดี๋ยวบินให้ดูแต่ผมขอโทษด้วยนะถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้แล้วอยู่บริเวณนี้ถ้าเกิดว่าเสียงท่อมันดังแต่ผมบอกเลยว่าเสียงท่อใบนี้ไม่ดังนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ไปขับรบกวนด้วยนะเราขับเรื่อยๆนะครับเพื่อน คือ ถนนใหญ่มันเป็นเส้นที่ว่าใช้ความเร็วอยู่แล้วแต่มันก็มีจำกัด ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำครับเพื่อนๆนั่นคือเว็บ เอส สาม แปด แปด จี โอ เอ แอล วี สอง นะครับเพื่อนๆเว็บนี้เนี่ยเขาการันตีทางด้านการเงินเลยนะครับไม่มีปิดเว็บนี้แน่นอนเพราะเขาเปิดมายาวนานแล้วนะครับเพื่อนๆที่สำคัญเนี่ยเขามีโบนัสตั้งแต่แรกฝากและแรกสมัครเลยครับเพื่อนๆใครสนใจนะครับเล่นบาคาสล็อตหรือเกมไหนมีครบจบทุกวงจรที่นี่ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยด้วยนะครับเพราะเขาจะมีสิทธิพิเศษอีกมากมายรอเพื่อนๆอยู่นะระบบฝากถอนเป็นระบบฝากถอนออโต้นะครับเพื่อนๆฝากไม่ถึงสามสิบวิเงินก็เข้าทันทีมีระบบช่วยเล่นให้เพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็ add ไปได้เลยครับเพื่อนๆ เอส สาม แปด แปด จี โอ เอ แอล วี สอง นะครับเพื่อนอย่าลืมเติม S นำหน้านะครับและผมบอกเลยว่าที่สำคัญคือโบนัสเขามีเยอะมากๆความเร็วของมันนั่นเองนะครับ ผมภาวนาให้ จี พี เอส GoPro ขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขับให้ดูเป็นบรรยากาศสั้นๆไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบยาวๆเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเรามาขับรถเล่นบรรยากาศยามเย็นมีคนชอบจากคลิปขับรถเพราะว่ามีคนเบื่อแล้วนะไอ้คลิปที่แบบว่าเป็นปกตินะครับก็คือเราขอขับรถบ้างแล้วกันก็ขอบคุณเสื้อด้วยครับผมกับวงล้อซูเปอร์เด็กเสื้อซูเปอร์เด็กริมนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อ limited ของงาน อะไรไม่รู้จำไม่ได้ว่าแต่หล่อมากครับเพื่อนไปเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกับเพื่อนนะครับเพื่อนอ่าก็ขับมาข้างหน้าครับ รถไม่ได้ล้างเลยครับโก อ่ะเราก็จะเลี้ยวไปทางนี้นะครับ ก็ร้านนี้ก็มีรถขายมือสองนะบ้านหลังนี้นะครับก็คือเพื่อนๆกันรู้จักนะ โปรโมทให้หน่อยแล้วกันบังสามเกียร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้บังขายรถดีแต่บังมีธุรกิจเยอะมากนะครับผมนะคนที่มาจากต่างประเทศอะผมบอกเลยเขาเพื่อที่เขาจะใช้ชีวิตให้รอดนะครับเขาต้องทำทุกอย่างและเขาต้องทำแบบ ให้มันดีที่สุดอะเออเขาก็เลยทำหลายๆอาชีพนะครับเพื่อนๆตัดภาพมาที่ผม ก็ ตัดภาพมาที่ผมอยู่เมืองไทยมานานไม่ทำอาหารอะไรเลยครับ ก่อนความวุ่นวาย <laughs> ไปครับเพื่อนเดี๋ยวเราดูลองดูกันว่าจะบินหรือเปล่า นะก็ขับเรื่อยๆครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปสักยูเทิร์นหนึ่งแล้วกัน เราก็ไม่รู้ว่า จี พี เอส จะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ รอน้องๆก่อนน้องๆเติมน้ำมันอยู่ครับ เติมยี่สิบบาทมา เกินไปไหมเนี่ยเติมน้ำมันยี่สิบบาท อ่าไปครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน แวะเติมน้ำมงน้ำมันสักนิดหนึ่ง คลิปนี้ลวกลวกยาวๆเลยแล้วกันครับเพื่อนๆรถก็สโลว์โอเคนะแต่คันมันลื่นไปนิดนึง ไป ก็เราขับเล่นๆกันแล้วกันครับเพื่อนๆบรรยากาศยามเย็นเนี่ยก็คือเย็นแล้วนะครับร้อนมากปกตินอนตื่นเย็นครับเพื่อนๆช่วงนี้เลยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูใครที่อยากดูคลิปนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดู เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะก็คือ ไม่ค่อยได้จะลงคลิปนะครับมีคนอยากดูไหมใครอยากดูคลิปอยากให้ลงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็เต็มระบบเหมือนกันนะครับ ข่าวตรงประเด็น อยากเป็นข่าว เด็กแว้นป่วนเมืองจริงๆไม่ได้ป่วนเมืองอะไรเลยนะ ไปเลย ขับรถเล่นกันให้ดูบ้าง นะครับเผื่อ ขอให้ จี พี เอส GoPro ขึ้นแล้วกัน น้องๆไม่มาเลยครับเพื่อนๆเงียบเก็บตัวนี้ โอ้ย เม็ดทรายกระเด็น อ๋อรถลงอยู่ข้างทางครับเพื่อนๆ ขับขี่ระวังระวังปลอดภัยไว้ก่อน อ่าน้องขับร้อยสิบน้องหายไปแล้ว นี่โคตรเท่ครับเพื่อนๆบอกเลยว่าเท่มาก เออไป เอาให้มันเอาให้สุดเดี๋ยวเราคือทางตรงทางกลับฝั่งนู้นครับเพื่อนๆมันเป็นทางตรงนะแต่อันนี้น้องน้องน่าจะขับลำบากนะครับเพื่อนๆ แบบน้องหายไปเส้นแล้วอ่ะ น้องหายไปเส้นแล้วครับเพื่อนๆนะโอ้โห ตายแล้วอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วไปน้องน้องหายไปเส้นแล้ว อ่าเลยก็ เฮ้ โคตรเท่อะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่คันนี้สวยคันนี้สวยเดี๋ยวไม่แน่อาจจะกลับเดิมๆให้ดู ถ้ากลับเดิมๆให้ดูก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวัยรุ่น โอ้ แรงจ้าประชิก คือ ชวนเพื่อนมาขับรถเล่นแต่เพื่อนไม่อยู่ใน frame rate เลย อันนี้แรงเกินแล้วเราแรงเกินไม่อยากจะแอกหรอก พูดจริงๆ เอเสียงท่อเหมือนจะแพ้นะแต่ว่าไม่ไม่แพ้นะครับเพื่อนๆ สุกชิงไฟไม่มีอันนี้ชิงรถแล้วกันรถไม่มีก็ไปเลยเนี่ยรถคันนี้ไปปุ๊บไปไปเลย ไอ้เหี้ยเกียร์สามยังไม่ใส่เกียร์สี่เลย เกียร์สามยังไม่ใส่เกียร์สี่เลยที่กอ เกียร์สามยาวๆนะรู้สึกสเตอร์สิบหกอย่ายาวเกินไปผมใส่เป็นสิบหกยี่แปดแต่ถ้าเกิดว่าลากสองโลโลหนึ่งเนี่ยน่าจะโอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้น่าจะมีสักร้อย ร้อยห้าสิบโกโปรได้มั้งแต่ยังไม่ได้ตบเกียร์สี่นะหรือว่ามันยังห้อยยังยานก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆนะ ก็ขับค่อนข้างจะมันอยู่ครับ คือผมอยากเอาคันนี้ไว้แล้วก็ บอกไม่ถูก ติดตังก็อยู่ครับเพื่อนๆติดตังก็อยู่สองหมื่นสองครับ เซ็งแป้ อ่ารถไม่มีปัญหาครับวิ่งวิ่งลื่นปืนลื่นปืนเลยครับ ไม่แซงวะ โอ้โห น้องๆไม่แซงครับ เชียวๆมันอยู่ปารี รีดน้ำออกจากดอกเอ้ยไม่ใช่รีดน้ำออกจากอกครับ เอ๊ ห้าสามลาสตัม ห้าสามเก้าห้ากับลูกเดิมมีแปดห้าเอาเด้ <laughs> เอาเด้ห้าสามลาซาด้ากับอ่าลูกเดิมลาสตัม เนี่ย อ่ะโอเคครับก็เรียกว่าขับไปดูแล้วกันเผื่อใครอยากดูใครไม่อยากดูก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่รู้จะขับไปไหนอยากไปเที่ยววัดห้วยก็ก็แค่ปากซอยไปแล้วไปอีกแต่ผมชอบทำบุญนะครับเพื่อนๆอนาคตผมน่าจะทำบุญอีกนะ เนี่ยเราก็จะไปทางนี้ครับ ไม่ยกไปจิโก น้องๆหายเลย ไปประมาณนี้กันครับเพื่อนๆขับรถเล่นเฉยๆยามเย็นดูเอายูเทิร์นเดียวก็พอเดี๋ยวถ้ายาวเดี๋ยวมันจะมันเกินไปครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวไม่แน่เราจะเอาเจ้าคันสี่วาล์วหกสิบแปดชักห้าสี่วาล์วมาดูกันครับเพื่อนๆว่ารถลูกโตชัก ชักมีชักนะแล้วก็สี่วาล์วเนี่ยจะขับดันโลขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรับชมจริงๆก็จะเห็นตอนสเต็ปคันนี้ลูกหกสิบเจ็ดชักห้านะครับก็คือจะขับแบบวิ่งทิปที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 เลยแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีทิปนะครับเพื่อนๆก็เราเอาเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่รถรั้วนะครับก็เรียกได้ว่าลำบากชีวิต นะครับ ทำงานได้เยอะก็ต้องเสียค่าชดใช้ค่านู้นค่านี้นะครับ โอ้ ไม่ยกสักทีวะโอ้โห เซ็งเลยจิโก นี่บรรยากาศครับเพื่อนๆบรรยากาศยามทุ่งนายามเย็นครับเอา สบายสบาย ไกลๆก็ทุกข์กันไหม บรรยากาศสวยมากครับเพื่อนๆนี่ที่นี่ปารีสเอ้ยไม่ใช่ที่นี่ แอฟริกา แอฟริกามันแต่ดินนะอันนี้มันไรอ้อย <laughs> ประมาณนั้นครับเพื่อนๆไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจิโกสำหรับวันนี้ เดี๋ยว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 ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวเข้าโค้งนี้ก่อนเออจบเธอเฮ้ยเขาขายอะไรวะในท้องหรือเปล่านะเอ๊ะอะไรเนี่ย